นงนาถ หานวิไลและพดุงศักดิ์เหล่ากิจไพศาลเปิดทางสร้างภูมิคุ้มกันผู้บริโภคในแผนที่ผู้บริโภค
ช่วงที่สามของรายการครับเป็นช่วง ซี เอส อาร์ นะครับ มาพูดคุยกันถึงเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม จากบรรดาองค์กร ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหน่วยงานรัฐ ที่จะมาร่วมกันดูแลสังคมดูแลผู้บริโภคให้สังคมนี้อยู่ได้กันอย่างมีความสุขนะครับ ปกติแล้วช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณนงนาถ หันวิไลจะเป็นผู้ที่ เชิญแขกแต่ละท่านเนี่ยครับมาพูดคุยกันถึงแนวคิดต่างๆนะครับ วันนี้คุณนงนาถไม่มาแต่ก็ได้ติดต่อประสานงานกับบุคคลท่านนี้ครับ ท่านคือคุณสุชาติ จริยาเลิศศักดิ์ท่านเป็นรองผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคนะครับมาพูดคุยกัน หลายคนได้ยินนะครับเคยได้ยินอ่าโอ้ เด็กตั้งแต่เด็กมาก็ได้รับประทานนมของอสคมาตลอดนะครับ แต่องค์กรนี้มีประวัติมายาวนานนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการร่วมดูแลสังคมมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ท่านรองผู้อำนวยการอยู่ในสายครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณปรุงศักดิ์ครับ
ครับ ท่านรองสุชาติครับถ้าเกิดว่าจะพูดคุยกับคำว่าอสคเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเท้าความหน่อยหลายปีมาแล้วใช่ไหมครับ องค์กรนี้
ก็คงต้องเท้าความตั้งแต่ยังเป็นฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นก่อกำเนิดฟาร์มซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จประพาสยุโรปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่เสด็จประพาสยุโรปได้ทรงสนพระทัยเรื่องของอาชีพการเลี้ยงโคนมเป็นอย่างมาก
อืม
ทางรัฐบาลเดนมาร์กแล้วก็สมาคมชาวเดนมาร์กก็เลยได้ถวายโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมนะครับ โดยมาจัดสร้างฟาร์มโคนม แล้วก็อาชีพการเลี้ยงนมที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ครับ
แล้วให้ให้เรื่องของโคมาแล้วก็ฟาร์มคอกโคมา
อืม
แล้วก็ได้เปิดทำการเปิดฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรากับ สมเด็จพระเป็นที่เก้าแห่งประเทศเดนมาร์กได้มาเปิดฟาร์มเมื่อที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ห้าสิบปีมาแล้วนะครับ
ถ้านับถึงปีนี้ก็ห้าสิบปีพอดีครับ
อืมครับครับ
ครับ เมื่อมาเป็นฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กก็กิจการก็ดำเนินการเรื่อยมาก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดอาชีพพระราชทานนะครับ
เท้า อืม
แล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
ทาง รัฐบาลเดนมาร์กก็ได้ยกฟาร์มนี้ให้กับประเทศไทยแล้วก็เราก็ได้โอนกิจการเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรก็ใช้ชื่อว่าองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยครับ
อืม อืม ครับหรืออสคนั่นเอง
อสคครับ
อืมครับแล้วกิจการนี้ก็ยังคง ดำรงสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจมาโดยตลอด
ใช่ครับ
อืมอืม
ปัจจุบันปัจจุบันนี้ครับ
ครับ บทบาทในเรื่องของการแน่นอนครับหนึ่งครับในเมื่อเราสังกัดในกระทรวงเกษตร
ครับ
เราก็มีบทบาทในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรโดยเฉพาะผู้เลี้ยงโคนม
ครับ ครับ
บทบาทกับผู้บริโภคล่ะครับท่านรอง
ครับ เอ่อระบบบาทหน้าที่เนี่ยคือสองภารกิจหลักๆนะครับภารกิจเรื่องส่งเสริมเรื่องขนมก็เป็นเป็นเป็นภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจหลักก็คือเรื่องของการแปรรูปการรับซื้อน้ำดิบมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นมที่มีคุณค่า
อืม ครับ อืม
นะครับจากนมโคสุดท้ายร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องดูแลถึงผู้บริโภคครับ
อืมนมสดจากโคนมสดโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นสโลแกนเนี่ยจำมาได้ตั้งแต่เด็กนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
สำหรับอสคนะครับ
ใช่ครับ
เราก็พยายามที่จะผลิตผลิตภัณฑ์นมที่มีคุณภาพดีที่สุด
ครับ
เพื่อจะมาป้อนให้กับตลาด
ครับ
อืมอืม ประเด็นก็คือว่าที่
เราเรานอกเรานอกเหนือจากคำว่านมโคสุดท้ายเปอร์เซ็นต์เนี่ยของเราจะมีคำว่าไม่ผสมนมผงด้วย
ไม่ผสมนมผงด้วย
ซึ่ง อันนี้จะนอกเหนือจากคนอื่น
อ่าเดี๋ยว ทดลองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดคำนี้แสดงว่ามีนมหลายๆยี่ห้อ ที่เป็นพาสเจอไรส์หรือเป็น ยู เอส ที ก็ตามมีการผสมนมผงเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
อย.เนี่ยก็กำลังพยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้
อืม
ระเบียบแก้ประกาศกระทรวงอะไรกันอยู่นะครับ
อืม
เพื่อที่จะต้องถ้าจะถ้าจะเคลมตัวบรรจุสินค้าว่าเป็นนมสดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะต้องเป็นนมสดแท้จริงๆไม่ควรที่จะผสมนมผง
อ๋อ
ซึ่งทางอย.
คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
เขากำลัง ใช่ใช่ครับคือถ้าจะใส่ก็ระบุมาเลยว่าใส่กี่เปอร์เซ็นต์
ๆอ๋อ
จะใส่เพื่ออะไรก็ตามก็ควรจะระบุ
ครับ
แต่ของเรานี่เราระบุไปเลยว่าเราไม่ผสมนมผงเพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
คือ อืมคือการผสมนมผงเนี่ยมันจะทำให้คุณค่าทางอาหารเนี่ยมันด้อยกว่านมสดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ครับเพราะว่านมนมสดๆเนี่ยมันมีวิตามินแร่ธาตุเมื่อเมื่อไปผ่านความร้อนสูงจนเป่ามาเป็นผงนะฮะ
อืม
ธรรมดาครับมันมีวิตามินแร่ธาตุหลายๆตัวที่ที่ต้องหายไปครับ
ครับคือเขามันมีต้นทุนที่ต่ำกว่าใช่ไหม
ก็เนื่องจากการนำเข้านมผงจากต่างประเทศในบางครั้งในบางช่วงเวลาเนี่ยทาง
อืม
ยุโรปหรือทางทางโอเชียเนียเนี่ย
ครับ
จะมีราคานมผงที่ที่ส่งมาเนี่ยถูกในตลาดโลกครับแต่บางช่วงก็ก็ใกล้เคียงกัน
อืม อืม อืม
ดังนั้นก็เมื่อสภาวะที่ราคานมผงเราเข้ามาถูกก็จะเป็นการลดต้นทุนของผู้ประกอบการด้วย
อ๋อก็เลยถือโอกาสมาผสมแต่ว่าในแพคเกจจิ้งหรือกล่องเหล่านั้นยังเขียนว่านมสดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ก็หลอกลวงผู้บริโภคสิฮะทางอย.ต้องไปรีบไปจัดการครับแต่ทางอสคในฐานะที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ของเป็นหน่วยงานของรัฐ ก็ต้องไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
ถูกต้องครับ
อืมครับแต่ต้นทุนเราสูงกว่าเขานะ
ก็เราก็คงจะต้องเอ่อเอ่อมีราคาสินค้าที่อาจจะแพงกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ยยอมรับ
อืม
ในในคุณค่าที่ได้รับจากนมโคสดไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราถึงได้รับรางวัล
อ๋อ
Trust Brand ในปีนี้ครับ
อ๋อได้รับรางวัลทัชแบนรางวัลนี้คือคือรางวัลอะไรอย่างไรครับ
เป็นรางวัลที่ทางนิตยสาร Reader Digest นะครับได้ทำการสำรวจผู้บริโภคนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมีความเชื่อมั่นต่อตราสินค้าในหมวดของสินค้านมนะครับ
อืม
ในปีนี้เราได้ชนะเลิศเหรียญทองซึ่งเขามีเกณฑ์อยู่หกข้อนะครับ
อืม
ในเรื่องของและความเชื่อมั่นหรือความน่าเชื่อถือของผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ในเรื่องคุณภาพที่ผู้บริโภครับได้
อืม
คุณค่า คุณค่าแล้วก็ความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภค
อืม
แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในเกณฑ์หกข้อนี้ปีนี้เราได้รับรับรางวัลในระดับเหรียญทองครับ
อ๋อ โอ้ทั้งหกข้อที่เขาแยกมาแล้วก็เราได้เหรียญทองเลย
ครับ
อ๋อครับอ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นในความคิดสร้างสรรค์สักนิดหนึ่งครับท่านรองครับ
ครับ
อ่านมโคไทยเดนมาร์กเนี่ย น้ำนมไทยเดนมาร์กเนี่ย
ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์ตรงไหนอย่างไร
ก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ได้มีการ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
ในในล่าสุดเนี่ยมีการทดลองทำนมรสกุหลาบในงาน Milky Way ของเซ็นทรัลที่รามอินทราเมื่อปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเขาก็มองดูว่าเออมีความคิดสร้างสรรค์นะคือธีมเนี่ยเป็นช่วงที่เรามองเรื่องของเปลี่ยนความรักอะไรต่างๆเราก็ทำ
อืม อ๋อ
นมรสกุหลาบขึ้นมา
ครับครับ
ซึ่งได้ทดลองจัดจำหน่ายอยู่นะครับ
ตอนตอนนี้ก็มีทดลองขายอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างช่วงทดลองที่การจะทำการตลาดครับ
โอ้นมรสกุหลาบอ่ะ
ครับ
นะสาวๆอาจจะชอบนะครับแต่แต่ผมชอบรสดั้งเดิมฮะรสมาเป็ดนมโคสดแท้ๆไม่ต้องผสมอะไรเลยนี่ชอบกว่ามันหมันหวานมันกว่า นะครับ
แต่คะแนนที่ได้เยอะสุดเนี่ยคือความรับผิดชอบต่อสังคม
โอ้ครับ
ซึ่งมองเรื่องของเงินมาในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมต่อเกษตรกรได้มากที่สุดครับ
อ๋ออ่ะถ้าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่พอจะสะท้อนให้เห็นว่าทางอาองค์กรเนี่ยนะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงสุดเนี่ยครับ
ก็คือในช่วงที่ผ่านมานะครับในในปีโดยเฉพาะปีนี้ปีครบรอบห้าสิบปีนมไทยเดนมาร์กนะครับ
อืม
เราเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างในเรื่องที่ต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้ถึงความเป็นอาชีพของอาชีพราชการในขนมมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
อืม
เรามีการจัดกิจกรรมที่ลานพักละก้อนในงานห้าสิบปีนมมาร์กนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีการจัด รายการนะครับ ต่างๆเพื่อเพื่อสื่อผู้บริโภคให้รับรู้ว่าตัวนมไทยมาร์กเราเนี่ย
อืม
เราผลิตจากนมสดไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเรารับซื้อน้ำดิบจากเกษตรกรมาผลิตนะครับ
อืมอืม
ก็เป็นแบรนด์เดียวที่เราไม่ผสมนมผงนะครับ
อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างอาชีพอาชีพการเลี้ยงให้เติบโต ต่อไป
อืม
โดยเฉพาะอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วนะครับ
ครับ
เรามีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงโคนมมากกว่าในประเทศอาเซียนเพราะว่า
อืม
เราเริ่มต้นอาชีพการเลี้ยงนมมามานานกว่า
นานกว่า
กับประเทศอื่นต่างๆฉะนั้น
อืม
เราคงจะต้องทำตลาดในเชิงลึกมากขึ้นนะครับ
อืม
บ้านเราถ้าเราสามารถทำตลาดส่งนมพร้อมดื่มนมสดไทยเซนเนี่ย
อืม
ออกไปในอาเซียนได้ผมก็เชื่อว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมเราสามารถที่จะเติบโตได้มากเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมเรียนถามท่านรองจริงครับมีหลายครั้งบางปีเนี่ยเกษตรกรเองก็ต้องมาเทน้ำนมดิบตามที่เป็นข่าวกันมาเพราะว่าราคาตกต่ำเหลือเกิน เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นจากไหนแล้วเราแก้ปัญหาให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ไหมครับ
คือโดยโดยหลักแล้วในการเรื่องจากอสคเองเนี่ยใน
อืม
ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเรามีกฎหมายขึ้นในฉบับหนึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมนะครับ
อืม
ซึ่งได้มอบให้องค์การส่งเสริมโคนมเป็นฝ่ายเลขาในในคณะกรรมการโคนมหรือที่เรียกว่ามิลบอร์ดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ย
อืม
โดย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 ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะครับ
อืม
ระหว่างซื้อนมดิบที่รับซื้อนมดิบเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการ
ครับ
เป็นเชิงที่เข้าโครงการนมโรงเรียนแล้วก็ในตลาดนมพาณิชย์ทั่วไป
อืม
ปกติก็จะมีข้อตกลงการซื้อขายกัน ว่าปีนี้เราจะผลิตกันเท่าไหร่รับซื้อเท่าไหร่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าถ้าไม่มีเหตุการณ์วิกฤตสะดุดอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็เดินหน้าได้ปกตินะครับปรากฏว่าในช่วงปีห้าหนึ่งอ่ะบังเอิญมันมีเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งเรียกว่า
อืม
เอ่อท่านคงจำข่าวเรื่องเมลามีนเมลามีนในประเทศจีนได้
อ๋อที่จีนที่จีน
ครับ
ครับ
ปีนั้นน่ะส่งผลให้กระทบสู่ตลาดประเทศไทยด้วยเพราะว่าทำให้ผู้บริโภคก็ตกใจ
อืม อืม
นะครับ
ไม่รับประทานนม
การบริโภคนมก็ลดลงอะไรต่างๆก็ส่งผลให้เกิดภาวะนมที่ที่ที่ล้นตลาด
อืม ล้นอืม
เราก็ได้มีทางคณะกรรมการโคนมบอกก็ได้มีการแก้ไขปัญหานะครับก็ก็มาสู่ที่เรื่องของโครงการโรงเรียน
อืม
การขยายเวลา
อืม
ดื่มนมเรียนเนี่ยจากชั้นอนุบาลหนึ่งป สี่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นป หก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
เป็นต้นมานะ
ครับครับ
ซึ่งก็ทำให้ตลาดกลับเข้าสู่สมดุลในเชิงของ demand และ
อ๋อ
supply
อ๋ออ๋อ
โดยในเชิงพาณิชย์ก็ตลาดหลังจากนั้นเหตุหลังจากเหตุการณ์เรื่องนี้แล้วก็ก็สู่ภาวะปกติการตลาดนมพาณิชย์ก็เติบโต
อ๋อครับคือเรารู้ว่าเรามีกำลังการผลิตเท่าไหร่และเราจะใช้กำลังการผลิตไปสู่ตลาดนั้นเท่าไหร่บริหารจัดการให้มันเหมาะสม
ครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็ไม่มีล้นออกมา
ครับก็อยู่ดีดีมาได้สองปีหกห้าสองห้าสามห้าสี่
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
มาเจอเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่
โอ้
ครับแล้วบังเอิญโรงงานนมในในในตลาดพาณิชย์
ครับ อืม
ซึ่งเป็นแบรนด์พาณิชย์อยู่สามโรงด้วยกันเนี่ยอยู่ใน นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
ได้แก่บริษัทเนสเล่ประเทศไทย
อืม
บริษัท เอส แอนด์ เอ็น แล้วก็บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยหรือมะลินะครับ
ครับ
พอสามโรงเนี่ยเขารับซื้อนมนมดิบทั้งระบบเรามีอยู่ใน เอ็ม ยู สองพันเจ็ดร้อย กว่าตันนะครับ
อืม
ต่อวัน
ต่อวันครับ
ในสามโรงงานนี้รับซื้ออยู่ประมาณสองร้อยกว่าตันต่อวัน
อืม
ก็เลยกระทบกับเกษตรกรสหกรณ์โคนมอยู่ประมาณสักสิบสหกรณ์ได้ที่ทำให้สามโรงงานนี้ไม่สามารถรับซื้อน้ำดิบได้ในช่วงเดือนเอ่อ
อืม
หลังตุลา
อืม
มีการธันวามา
ครับ
และโรงงานในช่วงที่ตรง วิกฤตตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการของงบรัฐบาลมานะครับ
อืม
เพื่อจะจัดซื้อนมให้อาหารเสริมนมให้ นักเรียนในกรุงเทพมหานครแล้วก็
ครับ
จังหวัดใกล้เคียงปทุมธานีอยุธยานนทบุรีสี่จังหวัดเนี่ยได้ดื่มเพิ่มขึ้นเพื่อแก้ปัญหาตัวเซทัสนี้นะครับ
อืม อ๋อ โอ้ครับ
ก็จนโรงงานเนี่ยมาเปิดได้เมื่อช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับ
อืมอืม
ก็ทำให้ สถานการณ์นี้ตอนนี้ขณะนี้ก็ก็ก็ลดลงแล้วนะครับ
ลดลงแล้วนั่นคือบทบาท
ในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีข่าวเรื่องนมบนตลาดก็เนี่ยครับ
อืม
คือถ้าไม่เกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยในข้อตกลงการรับซื้อเนี่ยมันสามารถเดินไปได้ปกติอยู่แล้ว
อืม อ๋อครับนั่นคือบทบาท
นะครับ ดังนั้นในในปีหน้าเนี่ยตอนนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ชุดใหม่ ซึ่งจะ เอ็ม โอ ยู ชุดนี้ก็จะหมดในวันที่สามสิบกันยานะครับตอนนี้ทางองค์การส่งเสริมนมกรมปศุสัตว์แล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ
อืม ครับ
ก็ได้มีการจะหารือร่วมกันนะครับเพื่อจะเข้าไปทำการตรวจสอบปริมาณน้ำมันดิบของศูนย์นมดิบทั้งประเทศ
อืม
นะครับเพื่อจะได้เป็นฐานข้อมูล
อืม
ในการที่จะทำเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ในปีต่อไปครับ
อ๋อท่านพูดถึงเรื่องนมโรงเรียนอันนี้ก็มีข่าวมาตลอดหลายๆปีก่อนนู้นบอกว่าโอ้น้องๆเด็กๆเรารับประทานนมเสีย
ครับ ครับ
บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ <coughs> แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเปลี่ยนแปลงมาให้ทางทางอสคเป็นคนดูแลใช่ไหม
ครับ
เพื่อไม่ให้มีปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้น
ครับ
อ๋อครับเราจะใช้เป็นเป็นเป็น ยู เอส ที ใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับเมื่อก่อนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยการจัดนมเรียนเนี่ยระบบการจัดจำหน่ายก็ระบบการประมูล
ครับ
การประกวดราคาโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ต่อนะครับ
อืม
ซึ่งดูแลโรงเรียนรัฐบาลอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ รัฐบาลได้ให้งบประมาณเพิ่มขึ้นถึงป หกขณะเดียวกันข้อให้งบประมาณกับโรงเรียนเอกชนในสังกัดกระทรวงศึกษาอีกประมาณ สามพัน กว่าโรงเรียน
อืม
งบประมาณค่อนข้างจะปริมาณมากหนึ่ง สามพันล้าน
อืม
คราวนี้การประกวดราคาจัดซื้อเนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าผู้ประกอบการเนี่ย ไม่ประสงค์จะทำ เอ็ม โอ ยู ในปริมาณที่ที่สอดคล้องกับนมที่มีอยู่จริง
อืม
ณ ตอนนั้นมีนมดิบในในประเทศอยู่วันละ สองพันห้าร้อย ตันต่อวัน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้านมดิบเนี่ยสามารถจะเข้าสู่งบประมาณนมเรียนที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ได้ประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย ตัน
อืม
อีก หนึ่งพันสามร้อย ตันไปทางนมพาณิชย์นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าใน หนึ่งพันสองร้อย ตันพอให้ทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยผู้ประกอบการประสงค์จะทำอยู่ประมาณแค่ ไม่ถึงพันตัน
อืม
ที่เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าผู้ประกอบการก็ยังไม่รู้ว่าไปประกวดราคาประมูลแล้วเนี่ย
มันจะได้หรือเปล่า
จะได้ จะได้ งานหรือเปล่า
อืม
ก็จะทำ เอ็ม ยู ต่ำไว้ก่อนมันก็เกิดปัญหาว่านมดิบเกษตรกรไม่มีผู้รับซื้อ
โอ้
ไม่มีผู้ประสงค์จะทำ เอ็ม โอ ยูนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในปีก่อนปีห้าสองก็คือเกิดปัญหาว่า มีการแข่งขันการประกวดราคาเสนอราคาต่ำนะครับ
อืม
คือน้ำดิบในหน้าตอนนั้นกิโลกรัมละสิบหกจะจำได้จำไม่ผิดก็สิบหกบาทห้าสิบ
อืม
แต่ว่าต้นทุนถือมาแล้วเนี่ยถุงหนึ่งถ้าเป็นนมมัจไลท์น่าจะถุงละประมาณสี่บาทขึ้นนะครับ
ครับ
นมกล่องน่าจะจะเจ็ดบาทนะครับแต่ว่าประมูลกันนมถุงถุงละสามบาทบ้างนมกล่องของห้าบาทบ้างคือแค่น้ำนมดิบมันก็ไม่ได้แล้ว
อืม ก็ไม่ได้แล้ว
ก็เลยเป็นห่วงว่าไม่รู้เอาอะไรมาผลิตนะครับมันก็ส่งผลเรื่องคุณภาพ
อืม อืม
เราก็เลยนำเสนอคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสองว่า
อืม
ช่วยในการแก้ปัญหางบประมาณที่ที่จัดสรรเพิ่มขึ้นจำนวนมากแล้วก็ให้ให้เด็กได้ดื่มนมที่มีคุณภาพเนี่ย
อืม
ทางกระทรวงเกษตรขอให้จัดระบบทบทวนระบบใหม่
อืม
ก็คือยกเลิกยกเลิกระบบประกวดราคาทั้งหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็ให้ จัดซื้อโดยวิธีกรณีพิเศษจากองค์การส่งเสริมนมซึ่งจะเป็นคณะกรรมการกลางในการบริหารจัดสรร โควต้าให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการโดยต้องมีกิจการเรื่องของการใช้น้ำดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็จัดสรรในการจัดจำหน่ายเพื่อให้น้ำนมนมทุกหยดที่นักเรียนได้ได้ดื่มเนี่ยผลิต
อืม
จากนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ในเรื่องของชูคุณภาพก็มีการตั้งคณะกรรมการเข้ามากำกับดูแลนะครับเพื่อให้ปัญหาเรื่องคุณภาพเนี่ยหมดไปนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็มีการกำหนดเกณฑ์คุณภาพกำหนดเกณฑ์ในการคัดเลือกคุณสมบัติต่างๆเพิ่มขึ้นมาให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
อืม อืมอืม
ที่ตรงนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่าถ้าเทียบกับข่าวเมื่อสัก สิบกว่าปีก่อนนะผมเชื่อว่าเรื่องข่าวลมนมเสียนมบูดเนี่ยลดน้อยลง
ครับ
แต่ถามว่าจะหมดไปเลยไหมธรรมดาครับสินค้าเนื่องจากผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็น สินค้าเกษตรในอายุอายุมันไม่ได้ไม่ได้นานนะครับการการเก็บรักษาการ
อืม
ดูแลอะไรต่างๆมันก็เกิดอาจจะมีการผิดพลาดขึ้นมาบ้าง
ครับ
แต่ทุกครั้งเนี่ยพอเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยอสคเราก็จะรีบให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหานะครับถ้าเกิดกระทบต่อเด็กก็ต้องก็ไป
อืม
ต้องชดใช้เรื่องของของการรักษาพยาบาลนะครับ
อืมอืม
ถ้าถ้าเด็กถ้ามีการจะเป็นต้องไปเปลี่ยนก็รีบไปเปลี่ยนเองต่างนะครับแล้วก็ต้องทำเรื่องชี้แจงมาครับ
อืม อ๋อครับถ้าสรุปง่ายๆตามที่ท่านอธิบายมาพอสมควรนะครับคืออ่าต้องมาให้คืออสเนี่ยครับอสคเนี่ยจะต้องอ่าเป็นหน่วยงานกลาง ในกอ่าในการดูแลภาพรวมทั้งหมด
กลาง ครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยจะอ่ามาทำนมโรงเรียนเนี่ยต้องมาผ่านทางองค์การนี้
ครับ
เพื่อจะทำให้เข้าระบบมีการตรวจสอบกันอย่างถูกต้อง
ครับ ครับแต่เรามีคณะกรรมการนะครับไม่อสคไม่ได้เป็นคนพิจารณา
อย่างนั้นนั่นเอง อืม
แต่ผู้เดียวคณะกรรมการกลางก็มาจากข้าราชการส่วนหนึ่ง
อืม
ฝ่ายผู้ประกอบการส่วนหนึ่งฝ่ายผู้บริโภคก็คือทางท้องถิ่น
ครับ
ทางกระทรวงศึกษามาด้วยทางอย.ต่างๆเราจะร่วมกันเป็นกรรมการกลางในการพิจารณาเรื่องของโควต้าเรื่องของคุณสมบัติในการคัดเลือกทุกภาคเรียนที่ผ่านมาครับ
อืม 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 อ๋อ อ๋อครับแต่เป็นนมนี่จะเป็นพัชไลท์หรือ ยู เอสทีก็แล้วแต่ความเหมาะสม
มีสองอย่าง ใช่ครับ
อืม
แต่อย่างนี้ครับมันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ
อืม
ก็ข้อจำกัดงบประมาณเนื่องจากงบประมาณในจัดสรรในหัวละเจ็ดบาทนะครับ
ครับ
นมถุงเนี่ยตกถุงละหกบาทสามสิบเจ็ด
อืม
ขณะเดียวกันนมกล่องกล่องละเจ็ดบาทหกสิบเอ็ด
อืม
ฉะนั้นงบประมาณจัดให้เด็กหัวละเจ็ดบาท
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยสองร้อยหกสิบวัน
อืม
ถ้าโรงเรียนซื้อแต่นมกล่องเงินก็ไม่พอ
อืม
ตามเป้าหมายซื้อแต่นมถุงก็เงินก็เหลือก็สามารถซื้อนมกล่องได้
เหลืออืม อืม
ฉะนั้นถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนสังกัดกระทรวงศึกษาเนี่ย
อืม
มักจะให้ซื้อแบบคละกันสองอย่างเพราะว่าเขาไม่สามารถจัดงบประมาณเพิ่มเติมได้
อ
นะครับ
ื
แต่ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยทางอบตบางแห่งมีมีรายได้
ม อืม
มากก็ถ้าไม่สะดวกอยากเรียนนมกล่องก็อาจจะซื้อนมกล่องทั้งหมดแล้วก็ก็ต้องเพิ่มงบประมาณเข้าไปโดยใช้ใช้รายได้จากท้องถิ่น
อืม ท้องถิ่น
เพิ่มเข้าไปในการซื้อนมกล่องครับ
อ๋อครับนั่นเองแต่นี่คือบทบาทสรุปทั้งมวลเนี่ยนะครับนี่คือบทบาทขององค์กรที่เรียกว่ามีความยาวนานมาห้าสิบปีเป็นประวัติศาสตร์ที่ที่ที่เกษตรกรไทยโดยเฉพาะผู้เลี้ยงโคแล้วก็ผู้ที่บริโภคนมเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยเรียกว่ามีสุขภาพดีมีร่างกายที่แข็งแรงเติบใหญ่ขึ้นมาโดยลำดับเนี่ยนะครับก็อยู่กับองค์กรนี้มาโดยตลอด
ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณครับ
ครับ ครับท่านรองผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุชาติ จริยาเลิศศักดิ์นะครับคุยกันหลายเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็ เห็นนะครับเห็นภาพว่า อ่าก็เป็นองค์กรที่ ที่มีกิจกรรมมีกิจกรรมในเรื่องของการดูแลสังคมทั้งใน ภาคส่วนที่รับผิดชอบในเชิงของ กิจการอยู่แล้วนั่นคือในเรื่องของเกษตรกร ภาคส่วนในเรื่องของ ผู้บริโภค การตลาด ก็มีความรับผิดชอบนั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ขอให้ เรื่องของนมบูดนมเน่า หรือโกงโดยเฉพาะในเรื่องการโกงนมโรงเรียนเนี่ยนะครับมันหายไปสักทีนะครับมันหายไปสักที แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า ผู้ผลิตนม กล่องที่ยัง อ้างว่าตัวเองจะเป็นนมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่าไปแอบผสมนมผงเนี่ย มันควรจะหายไปได้สักที อ่ะ
นงนาถ หานวิไลและพดุงศักดิ์เหล่ากิจไพศาลเปิดทางสร้างภูมิคุ้มกันผู้บริโภคในแผนที่ผู้บริโภค